สวัสดีครับ เอฟ ซี Channel โอ๊ตรถมือสองทุกท่านนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับจะพามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ผมจะขอแนะนำเป็นรถคันนี้นะครับ เป็น Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดแปด G Double Cab Prerunner นะ เป็นตัว โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ เป็นตัวขับ สี่ นั่นเองเกียร์ออโต้สีขาว Carry Boy นะฮะคันนี้นะครับ สวยๆเลยมีมีอยู่คันเดียวนะ สีนี้ที่เป็นขับ สี่ นะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดนะฮะรถใช้งานนะครับ คันนี้ไมล์ใช้แล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะครับ ไมล์แสนห้านะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยผมขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ด้วยตัวรุ่นของเขานะครับ ไฟด้านหน้าคันนี้ก็จะได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime นะครับ อันนี้คือเป็นโคมเดิมเลยนะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวกันชนกระจังนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาตัดกับโครเมียมนะครับ กันชนสีขาวทะเบียนสวยด้วยนะครับ เจ็ดกไก่ชกเชอหกสองหกหกนะครับ กรุงเทพมหานครนะ พวกไฟนะครับ ไฟหน้าคันนี้ก็คือสวยๆเดิมเลยนะ แล้วก็ตัวล้อนะครับ คันนี้จะได้ล้อแม็กขอบ สิบหก เอ้ย สิบเจ็ด นะครับ แม็ก สิบเจ็ด โรงงานนะครับ ยางโยโกฮาม่าปี ยี่สิบสอง นะครับ เป็นยาง เอ ที นะครับ คันนี้ได้ยาง เอ ที นี่ปี ยี่สิบสอง อืม ยาง เอ ที ปี ยี่สิบสอง ดิสเบรกหน้านะครับ ดอกยางต้องบอกเลยว่าเหลือๆนะฮะ อันนี้คือดอกยางของเขานะ ปี ยี่สิบสอง แล้วก็ช่วงล่างไม่มีสนิมเลยนะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ คันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะ ในส่วนของกระจกบานหน้านะครับ part เดิมนะครับ อันนี้ part เดิมยังไม่ได้ติดฟิล์มนะฮะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวผมดูแลเรื่องฟิล์มให้แล้วหนึ่งนะฮะ นี่กระจกมองข้างนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยว กระจกยังเป็น part เดิมนะครับ อันนี้กระจก part เดิมเลย แผงประตูด้านในนะครับ เป็นสีดำนะครับ แผงประตูด้านในสีดำ พวกตัวโครงสร้างนะครับ เสา A นะครับคอนโซลนะครับ สีดำ แอร์แบ็กนะครับ รอบคันนะ แอร์แบ็กคันนี้เป็น สองจุดแปด นะครับ มันจะมีแอร์แบ็กมาให้ด้านหน้าด้านข้างนะครับ มาพร้อมจอ touchscreen แอร์ออโต้นะครับ คันนี้จะมี power outlet มาให้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว นี่มีมีโหมด A off มาระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชัน แล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เพราะว่าตัวเกียร์โฟร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับ อ่าเกียร์โฟร์ไฟฟ้านะเกียร์ออโต้ นะครับคันนี้ รายละเอียด ภายในนะครับตัวเบาะคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังสีดำ เป็นเบาะสีดำ ตรงที่วางแขนตรงนี้ก็เป็นหนังเหมือนกันนะนุ่มๆเลย นะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับเสา บี นะครับหัวน็อตนะครับ หัวน็อต หัวน็อตนะครับ เดิมๆเลยนะ ตัวแผงประตูด้านหลังนะครับเริ่มที่บานกระจกเหมือนกันอันนี้ก็คือเป็น part เดิมนะ part เดิมติดรถนะครับจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยกระจกอะไรต่างๆนะครับเป็น part เดิม อ่าแล้วก็ ด้านหลังก็จะมีตัวแอร์นะครับมีแอร์หลังให้นะครับมีแอร์ด้านหลัง นะแล้วก็ตัวเบาะนะครับ เบาะที่นั่งด้านหลังก็ เหมือนกันครับสภาพสมบูรณ์เป็นเบาะหนัง นะเป็นเบาะหนัง สภาพสมบูรณ์นะครับ มีที่แขวนมาให้ด้วยนะเพดงเพดานก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ คันนี้ติดแคลรี่บอยมาอย่างที่บอกไปนะครับจะติดตัวหลังคาแคลรี่บอยแล้วก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะ สี่คูณสี่ diff lock นะครับ ตัวล้อยางสเปคเดียวกันนะครับตัวช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างซุ้มล้ออะไรต่างๆนะ นะให้ดูด้านหลังนะครับ กันชนเดิมนะครับเป็นโครเมียมฝาท้ายเดิมไฟท้ายเดิม นะครับ ผมเปิดให้ดูนะ มีการกระแทกท้ายมาให้นะออกมาจากโรงงานโตโยต้าเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับไฟท้ายด้านซ้ายโคมเดิมนะครับโลโก้โตโยต้านะครับกล้องมองหลังมือจับเปิดท้ายโครเมียม ไฟเบรกดวงสาม ตัวรุ่นเป็นรุ่น G นะครับแล้วก็ตัวหนังสือ Revo นะครับติดอยู่ครบๆเลย นะ ไฟท้ายกันชนนะครับ กันชนก็จะเป็น part เดิม กันชน part เดิม ให้ดูนะครับตัวโครงสร้างรถนะครับตะเข็บท้ายนะครับด้านซ้าย โครงสร้างเดิมนะ โครงสร้างเดิม ด้านท้ายไม่มีชนนะอันนี้คือรายละเอียดเดิมๆนะ มันบรรทุกของมามันมีการถลงถลอกของสีบ้างแต่ว่ารถไม่มีชน นะครับรถใช้งานนะขัดใช้งานมานะครับ ใช้งานมามือเดียวนะครับ รายละเอียดเดิมๆตามนี้ นะครับ เป็นตัวขับสี่นะครับ สี่คูณสี่ diff lock นะ เนี่ยตัว ยางนะครับตัวล้อนะครับสเปคเดียวกัน นะครับทุกเส้นเลยนะ ส่วนห้องโดยสารด้านขวานะครับ กระจกนะครับ Toyota นะครับ อันนี้ก็ part จาก Toyota ตัวโครงสร้างหัวน็อตนะครับ ตัวจุดน็อตยึดบานประตูนะครับ จุดแต้มสีเม็ดอาร์คนะครับ อันนี้ก็คือเดิมๆเหมือนกัน นะ นี่ อันนี้จะเป็นฝั่งคนขับนะครับ ตัวฝั่งคนขับ เสา บี นะครับ โครงสร้างต่างๆ จุดน็อตยึดนะครับ เดิม โครงสร้างเสา A นะครับ โครงสร้างเสา A แผงประตูต่างๆนะครับ กระจกก็เป็น part เดิมนะครับ กระจก part เดิม เหลี่ยมสันขอบสันประตูนะครับ ชัดเจนนะ หัวน็อตนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนเลย นะ นี่อ๋อนี่คันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ ตัวเบาะฝั่งคนขับมันจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ มันใช้งานได้ปกตินะ สภาพตัวหนังเบาะนะครับ แล้วก็คันนี้เดี๋ยวผมจะให้ ฟังเสียงเครื่องยนต์ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ นี่นะครับ หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ อันนี้คือเป็นไมล์แท้ของเขานะ เป็นไมล์เดิมๆของตัวรถเลยนะ เป็นไมล์เดิมของตัวรถ แล้วก็ตัวพวงมาลัยคันนี้จะได้เป็นแบบ multifunction นะครับ หุ้มหนังสามก้าน นะ ตัว หนังสือบริเวณพวงมาลัยนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ มีตัว cruise control ให้ด้วยนะ มี cruise control อันเนี้ยก็ถือว่ารายละเอียดสมบูรณ์นะครับ ตัวหนังพวงมาลัยมัน มันสมบูรณ์นะ มันกระชับกระชับนะครับ มันไม่มีแบบว่าทองถลอกอะไรเงี้ยไม่มีนะ แล้วก็หน้าจงหน้าจอนะครับ ตัวกล้องมองหลังนะครับ มันใช้งานได้ปกติเลย นะ ใช้งานได้ปกติ ก็รายละเอียดก็ไม่มีอะไรละนะครับ คอนโซลคอนโซลสวยๆ นะ ตัวกรอบแอร์ช่องแอร์ตกแต่งโครเมียม นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาดูห้องเครื่องนะครับ ว่ารายละเอียดห้องเครื่องโครงสร้างด้านหน้าคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เอาละครับ เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ นี่เป็นรายละเอียดตัวห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า เครื่องยนต์คันนี้ ไม่มีคราบรั่วซึมนะฮะ รายละเอียดของเครื่องยนต์ แล้วก็ ตัวหัวน็อตนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ โลโก้โตโยต้านะครับ ตัวคานหน้านะครับ คานหน้าตัว R นะครับสัญลักษณ์ตัว R แล้วก็ถ้าด้านหน้าซ้ายก็จะเป็นตัว L นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นตัวหนังสืออยู่ชัดๆแบบนี้ นะครับ คานหน้าเดิมนะครับ เหลี่ยมรูน็อตต่างๆนะครับ คงรูปเดิมนะครับ ส่วนแผ่นเพจนะครับ คันนี้จะเป็น หนึ่ง จี ดี นะครับ นี่เห็นไหม หนึ่ง จี ดี สำหรับเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ ตัวเพจมกนะครับ โครงสร้างต่างๆ อันนี้ก็คือรายละเอียดเดิมๆ แล้วก็ตัวหัวน็อตนะครับ ตามซอกไม่มีสนิม นะ ตัวฝากระโปรงนะครับ เม็ดอาร์คสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ก็ยังติดอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ รายละเอียดเดิมสวยนะครับ ใครที่สนใจนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดแปด จี สี่ ประตู Prerunner นะครับ ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้คันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้ก็ ราคานะครับ เราเปิดอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทสำหรับ Hilux Revo คันนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูป้ายเลย ให้ดูป้ายอีกทีนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปีสิบแปดเกียร์ออโต้นะ หายากนานๆมาทีติดต่อเข้ามาด่วนนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโอ๊ตรถมือสองด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง channel นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ และคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถอะไรนั้นห้ามพลาด วันนี้ขอตัวลาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อน และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ